นักเรียน
นักเรียน
มีชิ้นงานชิ้นหนึ่งครับ
ใครเขาหนึ่งสามพันเอง
เออ
กำหนดสีแดงด้านหน้า
เออ
สีน้ำเงินด้านข้างครับ
เออ
สีแดง ต้องการจะเขียนภาพฉายสีแดงเป็นรูปอะไรครับ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมครับ
แล้วด้านข้างเป็นรูปอะไรครับ
สี่เหลี่ยม
แล้วด้านบนล่ะครับ
ไม่เห็น
ด้านบน
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมหมดนะครับ อันนี้มันง่ายนิดนึงครับต่อไปถ้าเป็น รูปของทรงพีระมิดนะครับ ด้านหน้าคือสีแดงเป็นรูปอะไรครับ
สามเหลี่ยมครับ
แล้วด้านข้าง
สามเหลี่ยมครับ
แล้วด้านบนล่ะครับ
จุดครับ
ด้านบนมันดูยากนะครับโรดออกไปวาดภาพฉายใส่สามเหลี่ยมครับ
เอาไปแบงค์
เรียนกัน เรียนรู้เลยอ่ะ
รู้เลย ลาย
ข้างด้านข้าง
ห้า
ลาย
ห้า
แล้ว
นักเรียน
เรียน
นักเรียนทุกคนครับหยิบปากกาหรือดินสอขึ้นมาครับ วาดตามเพื่อน
ครับ
ด้านหน้าด้านข้างและด้านบน เหมือนกันนะครับ
เหมือนกันครับ
ต่อไปถ้าผมกำหนดจุดด้านหน้า ตรงนี้ครับ
ครับ
ให้นักเรียนกำหนดจุดด้านข้างและด้านบน โดนว่าไงครับ
ถูกครับ
เรามาดูนะครับว่าที่อนิรุทธทำถูกกันหรือเปล่า ถูกอย่างในรูปนะครับและด้านบน
ครับ
ครับตรงนี้อ่าถูกต้องครับอนิรุทธเก่งมากต่อไปนะครับถ้าผม ตัดรูปพีระมิดออกครับ
มันมี
ตัดภาพด้านหน้าออกภาพด้านข้างและด้านบนจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
อ่า
ต่อไปถ้าผมตัดออกอีกครับ
การชอบทำลาย
มันยังไม่พอครับ เลาะร่องตรงกลางไป
เลาะร่องตรงกลางอะไรอยู่ครับ
ครับด้านข้างและด้านบนจะเป็นอย่างไร ให้ดูภาพด้านหน้าคือสีแดงครับเรามาดูกัน ครับ ไม่มีปัญหาครับสีแดงถูกต้อง ต่อไปภาพด้านข้าง
มีเส้นปะ
มันจะมีเส้นปะอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถมองไม่เห็น เป็นแบบนี้นะครับที่ถูกต้องอันนี้ไม่ใช่นะครับ ส่วนภาพด้านบนนะครับ
จะลงขอบเออ
คนเข้าใจตรงกันไหมครับ ต่อไปผมกำหนดจุด ด้านนี้ครับ ทุกคนว่าจุดไหนที่เหนือของด้านบนและด้านข้าง
ปีเลย
จากรูปพีระมิดธรรมดาครับถ้าเราตัดด้านข้างของรูปออกอย่างนี้ครับ ภาพด้านหน้าและภาพด้านบนจะเปลี่ยนไปอย่างไรครับ ครับมีใครไม่เหมือนกับที่คนบ้างครับ คุณโรจน์เหมือนไหมครับ เรามาดูที่เราตัดนะครับด้านหน้าถูกต้องนะครับด้านข้างแบบนี้แล้วด้านบน มีเส้นขึ้นมาครับอย่างที่เพื่อนว่าถูกต้องนะครับ ถ้าเรากำหนดจุดด้านหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านข้างและด้านบนจะอยู่ตรงไหนครับ ของด้านหน้าคือส่วนนี้นะครับ ด้านข้างครับ ถูกต้องนะครับส่วนด้านบน ถูกต้องนะครับ ไปถ้าเราจะตัดอีกนะครับ ถ้าตัดแบบนี้แล้วภาพด้านข้างและ ด้านบนจะเป็นอย่างไรครับ มีใครไม่เหมือนกันบ้างครับ นะเรามาดูกันนะครับว่าที่เพื่อนวาดถูกต้องกันไหมภาพด้านหน้าครับ นะสังเกตเห็นเส้นด้านข้างครับ เหมือนกับที่เพื่อนวาดไหมครับ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูภาพด้านบนกัน
จานจานมันเฮ็ดมันแม่นไปใส่
เพื่อนวาดถูกต้องไหมครับ
อ๋อ เดินสบาย
ต่อไปผมจะมาดู ตรงนี้นะครับที่ภาพด้านหน้า ให้เพื่อนๆวาด ที่ภาพด้านบนและภาพด้านข้าง
การกว่า
นะครับเรามาดูว่าที่รุ่งโรจน์วาดถูกต้องกันไหมนะครับ มาดูตรงนี้ของภาพด้านหน้านะครับ มาดูด้านข้าง ต้องตามที่เพื่อนบอกครับเรามาดูด้านบน อ่าถูกต้องอย่างที่เพื่อนบอกครับเก่งมากครับ
ผมไม่ได้บอกครับมันเขียน
ปรบมือให้รุ่งโรจน์หน่อยครับ เรียนมีอะไรสงสัยจะถามไหมครับ
ไม่มีครับ
ผมจบการสอนเท่านี้ครับสวัสดีครับ